เอาเฮ้ยมื้อนี้เฮาบ่ได้จัดผ้าจัดแพรบ่เฮ้ย ขี้คร้านลื้อบ่
ฉันก็บอกเธอจัดลงน้องหนังเธอกูบ่จัด
บ่จัดกระสาง
มาพนางสักแปดอยู่เอา
สุขสบายดีพี่น้องสบายดียามบ่ายๆค่ำๆเลยพี่น้องเอ้ยใกล้จะได้เริ่มแต่งตัวแล้วถ่า ไป เอ้น้องมวยเลิกงานเลิกโรงเรียนจักโมงวะ สิจับลูกสาวแต่งหน้า ทางนี้ก็กำลัง กำลังตกแต่งกระทงอยู่จ้า นี่พี่น้อง <laughs> ผีดอก คนไอ้ประกอบกระทงไอ้ประดับกระทงก็มีความสุขกว่าฟังหมอลำไปดำ
ไอ้ตั้งป่าไล่ไว้ กลาง
ให้ก็ให้โพดให้โพ
ไอ้ตั้งป่าไล่ไว้กลางให้แก่หมูหมาจะเนาะ หมาคนนี่คนคนบ่แม่นหมา
<laughs>
ไอ้ตั้งป่าไล่ไว้กลางให้แก่หมูคนเด้อเนาะพี่ เสด็จพี่ เสด็จพี่คือเฮ็ดแบบนี้
เอา
เสด็จพี่บ่เซิงน้องจ้าคืนเลย
<laughs>
น้องก็เลยเสียกระทงกระกระทงลอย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 ไป
แม่นบ่
ไอ้ตั้งป่าไล่ไว้กลาง
แยกเสียบแยกสิ
แก่หมู่คนเด้อเนาะ
เอาเฮ้ยอันพังลาเลยผัวน้อยหรือผัวใหญ่บัดนี้ เอาสิเลือกผัวอะไรบัดนี้
มีสองคนมาดิสิเลือกไผบาดนี้เอ้า
สิเลือกถือว่าบัดนี้เอา
เออ
ไม่ใส่คน
<laughs>
เฮ็บ
เฮฟบ่กำลังสิมาเกาะบ่
ไอ้ตั้งป่าไล่ไว้กลาง
กูยอมคำว่าให้นี่แหละ
แก่หมู่คนเด้อเนาะ เสด็จพี่
เจอัมบาลาลูกข้อเก้าสั้นพี่น้องเอ้ย
อีหยังสิได้ลง
นางเอกหมอลำหัวหน้ากำลังซ้อมหมอลำมาแรง
เอาเอา
อะ
น้องลาจะที่เลือกไผ
เอา
ผัวน้อยก็เป็นตะกินผัวใหญ่ก็เป็นตะแซบ
<laughs>
จะที่เลือกไผ
เอาทั้งสอง
มื้อนี้ก็วันเพ็ญเดือนสองน้ำตานองล้น
เอา <laughs> น้ำข้าน้องเตียวตะลิงเราเสีย
ตลิ่ง กาเทยชายหญิงเจ้าไปทิ้งในกระท
อ้าวระวังรอยกระเทย
ง ลงลงกระทงกันแล้วอาหลงหลงกระทง
อ่ะพี่น้องมื่อนี้กะสิอาจสิครบทีมเด้อพี่น้องเด้อมื่อนี้เด้อบ่าวหมิงก็มานะจ๊ะ
สบายดีเจ้าค่ะ ยังบอกครบ
ยังมาบ่ครบพี่น้อง
ยังกำลังสิมาตามมาติดๆประมาณนี้ค่ำงานมันได้เปิดเด้
เผามาเด้อ
บ่
แถวนี้ผู้เฒ่าหลาย
บ่
หัวใจเขาสิวาย เขาปิดห้องต่อไปสิสิอันเฮ็ดห้องอัดเสียงสิสิปิดเสียงไปหมดเลย
<laughs> บ่เออสิเปิดเป็นสตูดิโอบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เออบอกเก็บสิอ่ะ
อ้าววันนี้วันอีหยังเจ้าค่ะ
บ้านพักหมอลำเนาะก็ต้องเปิดเป็นห้อง
วัน สิฮะเปิดไลฟ์สดมานี่ เพราะฉะนั้นขาดไปนะคะใครอยากมีผลงาน
อืม
ใครมีผลไม่ใครไม่มีผลงานแล้วก็ไม่แสดงผลงานก็ออกไปเพราะฉะนั้นขอมาคนละเพลง
ตัดออก อ่า
จัดไป
คุณแม่
บ่าวหมิวจัดไปนะคะ
คุณแม่คือสิคักแท้คุณแม่บอกว่าคันผู้ใดบ่แสดงบ่บ่กล้าแสดงออกมื้อนี้ก็สิตัดออกจากวงแม่นบ่
แม่นจ้ะคะ
บ่สิสิสิบ่มี
เพื่ออะไรคะ
สิบ่ได้ติปแม่นบ่อ๋อบ่อย่างน้อยร้องเพลงบ่ได้ก็ถอดเสื้อผ้าโชว์ก็พอเพิ่นว่า
โอ้
เอฟ ซีเพิ่นมัก
ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเฒ่า
<laughs>
ไว้
ผู้ใดเฒ่าเฮ้ยลองให้ลองให้เจ้าของหรือลองให้นางเอก
แล้วไม่เจ้าอยู่บอกว่าจะเท่านะคะ
ไอ้หัวหน้าวงบ่ได้กาโซเครียดๆอยู่
มันบ่มีดนตรีมันร้องบ่ได้
บ่มินคือบ่เอามาเนาะที่บ่อัดนะ
เออบ่คีย์บอร์ดมา
กลับไปเอาเดี๋ยวนี้
ไปเอาคีย์บอร์ดเพิ่นว่า
บ่ใส่คีย์บอร์ดบ่ดีนะใส่คีย์บอร์ดนี่บ่คือคาราโอเกะนะจ๊ะ
แม่
บ่ได้ร้องบ่ได้เด็ด
ฉันไม่รู้จักเนื้อ
จบเลยนะจ๊ะนี่จำคีย์บ่ได้พร้อมนะจ๊ะ
ลองให้มันจบ
นี่นี่นี่
ร้องในท่อนเดียวนี่
ท่อนเดียวก็ได้ห้าบาท
<laughs> หัวหน้าวงเข่งเด้อมื้อนี้เด้อเออ
วันนี้ฉันจะเป็นอันเจ้าภาพเองนะคะ
แม่น
เออเรื่องตรงเรื่องตีใครมีผลงานก็ให้ไปใครไม่มีผลงานก็ไม่ต้องนะคะเออ
คันผู้ใดร้องเพลงบ่เป็นก็ถอดเสื้อผ้าโล <laughs> เอาผู้ใดซ้อมเพลงไว้แน่ก็เตรียมพร้อมนะคะคันซ้อมเพลงบ่ได้ก็เตรียมถอดเสื้อผ้าโชว์นะจ๊ะ <laughs> ผู้ใดร้องบ่ได้ก็เป็นแดนเซอร์
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นมือขี้มุงขี้หมอก
อืมร้องเพลงบ่เป็นเฮ้ย
ไม่ได้ที่มาสอดเสือหุ่นไว้ยังกับผู้เย็นกลางทง
เฮ้ยไอ้หยังคือกระพุยกลางทุ่ง
โอ้เดี๋ยวไปเห็นแต่กระพุ้ย
<laughs> โอ่งน้ำซากันว่ากันซากันได้
กระพุย
กับพุ้ยมันยังยังยังตรงยังงามเลยเนาะ
มันยังตรงอยู่ไหนคันโอ่งน้ำมันสิปุ้งปุ้ยหั่นนะมันก็ใส่สุดงามตรงนี้
เห็นมันสวยๆเห็นมันงามๆนะคะวันนี้วันลอยกระทง
โอ้ยหัวใจเขาผู้ใดคือสีงาม
นี่เอาตัวนี้นี่ไปโจ้นี่
ก็ต้องเสียบคู่กันนะนี่เสียบลงไป
บ่ยังสิเสียบได้อันนั้นน่ะมันอันนั้นมันก็เสียบดอกไม้น้อยใช่
ปีละครั้งค่ะทำไปเลยค่ะ
เพราะใส่เทียนเล่มเดียวบ่สามแต่ว่า
เทียนสอง
บ่ไอ้ธูปสามแต่ว่า
แต่ว่าของอำมาลาก็ไม่รู้นะจะเลือกเอาค่ะ
ยังคือบ่เสียบอันเดียวก็ดูก็ดีอยู่คะ
ยังรอทูบค่ะ
เฮ้ย
เอาบ่
ของเฮาเฮาซีเนบไปยังลงไปเฮ้ย
คือดอกบ่ได้บ่ได้ไกลได้แต่ว่าคัดคัดบ่ไกลไปได้ก็คันใบลอยนี่กูก็สิลอยคือกันกูสิเอาไม้ไปเขี่ยอันพวก
ลอยไปแล้วก็เฮียเอามาคืนบอก
บ่พวกเธอมัวแต่ไลฟ์สดอยู่ซักก็สิเป็นรอยเขี่ยเอา
ขอนำเจ้แล้วก็เจ้ที่ไปเอากันสิใช่ให้เจ้ไปแล้วเจ้
พี่น้องอันนี้
เออ
ไปลอยเอา
คือว่าเนาะครบรอบปีปีละเทื่อพี่น้อง
แม่นลอยกระทง
วันเพ็ญเดือนสิบสองเจ้าค่ะที่ลอยกระทงก็คือว่าขอขมาอันเจ้าแม่คงคาเจ้าค่ะสิ่งที่บดีก็
อ่าละ แม่นพระแม่คงคา
ผักไปตั้งน้ำเจ้าค่ะ
แม น เขาก็สิข้าเจ้าก็สิใส่เงินใส่เล็บตีเล็บมือเส้นผมแม่นบ่เฮ้ย
อาเฮ็ดต่อไปเจ้าค่ะ
คันเป็นไปได้กับขาวแดงขาวดำก็ยังดี
แม่น
แต่เป็นจริงก็แค่เล็บมือเล็บตีนแหละปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยไปกามแม่น้ำนะจ๊ะ สิ่งที่บ่ดีก็ไหลไปตามกระทงต่อไปก็มีแต่ความสุขความเจริญจ้ะ เอ้าสิบ่ซ้อมต่อติหมอลำนี่
อ่ะซ่อนแต่แม่
บ่มีดนตรีมันร้องบ่ได้
แล้วจะห้าบาทนั่นบ่
มันบ่มีดนตรีมันร้องบ่ไป
บ่มีดนตรีไปบ่เป็นเพิ่นว่าพี่น้องเบาหมิงกสิมาเด้อมื้อนี้เด้อ นะ
มาบอก
ก็รอเจสีเจเจี๊ยบมา
มา
มา
สดไม่ออกไปโว้ยอุบดิ
กินฮอดน้องทำ
แล้วอันนี้นะยังสิเสียบดอกขาวใส่
เชอะ แม่นบ่
ทางนี้ก็กำลัง
อ่ะบ่เอื้อขอจะเพลงหนึ่ง
ตกแต่งกระทงอยู่จ้าพี่น้อง
เป็นอย่างน้อบัดนี้
และกับข้าวเฮาก็สิมีปลาเผาจ้า
อย่าลืมนะคะจะเป็นหัววงแล้วก็จะเป็นผู้จัดการเรื่องเทปด้วยนะคะ
นี่เอาเด้อ ผู้ใด เอฟ ซี สั่งให้ถอดแล้วบ่ถอดนี่ตัดออก เฮ้ย
เบอร์เก้าเบอร์ใด
เฮ้ย
เมื่อก่อนฉันใส่เบอร์สิบฉันใส่เบอร์สามสิบเก้าแล้ว
เฮ้ย
ยังที่ว่าเบอร์เก้า
เอาแบบนี้เฮ้ยคัน เอฟ ซี บอกว่าไอ้บ่าวเอื้อถอดเสื้อนี่บ่ถอดนี่
ถอดรถบ่เอื้อ
บ่ถอดดีตัดออกบ่าวหมิงถอดเสื้อบ่ถอดตัดออกคันบ่าวเอฟซีเสื้อว่าบ่าวหมิงหอมแก้มเจ๊บลาบ่หอมตัดออกเออเออถ้าบอกว่าเออสวัสดีแต่งตัวงามๆบ่แต่งตัดออกเออ
ขอแต่เป็นแดนเซอร์แล้วทางนี้ลอกก็บ่ได้เมียก็บ่ได้
ฉันบอกแล้วไงงานนี้ฉันเป็นเจ้าภาพ เออ ในวงฉันเป็นเจ้าภาพเลย
นี่
ในเรื่องการตรงการติ๊บฉันจะเป็นคนแจกจ่ายเองนะคะ
นี่ นี่
ใครมีผลงานน้อยก็เอาตามน้อยไป
หัวหน้าวง
จะมาเอาเท่าเพื่อนไม่ได้นะคะ
แมน นี่
เออ
แจ้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เพราะอะไรคะ
หัวหน้าวงจัดเต็ม
เพราะอะไรคะที่ผ่านมาน่ะ คนที่มีการแสดงก็คือรูปอย่างเดียวนะคะ เนาะ แม่นนางเสือไซพานหน้ากล้องกันได้ซ้ำโม
<laughs>
เราเลี้ยวซื้ออีก
เอาจบหัวหน้าวง
แต่ละสันนี่แหละพี่น้องเกษียณแล้ว
<laughs> กระสบเอาอีกตะกอนบ่
เอาผัวนะเลยมึงดู กูสิผัวนะเอ้ยผู้ใด
เออกลัวผัวทั้งเออเดี๋ยวบ่ได้รำโดนเลยนะเฮ้ยเอาดูเอาไปให้มันจบก่อนไปเลยเด้อแม่
ใครจะเป็นผัวกู
เอาเบิดสองนั่นผัวน้อยผัวใหญ่
บริเป็น
ก็จะเอาไปได้เป็นลูกก็ได้ซะ
จักคน
<laughs> เอาไปได้
มันคือกันเนาะเด้อเป็นตะกิน
เอาให้มันจบก่อนเฮ้ยให้มันจบก่อนดูจักบาทเพิ่นไม่ได้ฟังโดนแล้วไม้มันบ่มักกำหัวเฮ้ย
นั่นน่ะ
มันบ่คืออันนั้นมันสิมักกำหัว
เห็นมันคือผัวเลยเว้ย เห็นมันเป็นแม่แน่
เออ
ตกลงฉันใช่ฉันฉันเป็นผัวหรือเป็นเมียเดี๋ยวนี้
เป็นเมีย เอาไปไว้ได้
หัวนาง
เอาผัวขยุ่มยะยุ่มยะ
ไอ้สังขารให้ไว้กายแก่หมู่ป่า
ลูกคอเก่าสั้นอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> บอกว่าอย่ากำหัวไหมมันบ่มักกำหัว มันสิหอน
หอดใจและสูง
ไปลองคาราโอเกะใส่กระหามกำหัวไหมมันหอน มันบ่มักกำหัว
เฮ็ดให้นางผิดหวังอังมโนโศกัน ความรักเขาเคยสร้างหวังว่าสิมีสุขได้พี่เด้อ
บ่มีดอกพี่น้อง
อย่างตัว
อันนางเฮ็ดอันหน้าลายก็เลยบ่อยู่กับนาง
ตอนนี้นางเป็นลูกอังนา
แม่น
โอ้ยจับนี่เดี๋ยวเจ็บคอ
<laughs> จบจ้ะพี่น้องจบแล้วบอกเพลงนี้ที่จริงมันนางที่มันเป็นตีเพลงในฉายานางผัวนางเอ๋ยพี่น้อง
จะรักกันชอบเตยแต่ว่าบัดเนาะ
กระเตยบ่กระเตยแต่มันโศกแล้วกระเตยแต่ว่า
เตยอันใดวะ
เพลงยายปกติเพิ่มเทอมหมักเพลงนักรบ
นั่นโรบดีนะน้ำเจ้า
เออนักรบยาดาวก็บ่มีเนื้อก็คือสิร้องก็ได้ดอก
ได้
เอาดิสิล่ะยาวดูฮะ <laughs>
ตั้งแต่ขาปกติ
ถิ่นพงไปเขาต้องไปทุกแห่งกา นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มรับกลางดินกินแล้วไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมยิงปืนและความตายกอดไก่ปืนถึงเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์สหายกาดแฟนควงดวงนางเส้นได้ สากสุดท้ายตายอย่างนี้ละนะ สนามสายแดงสุดแสนกันดารตำรวจทหารเอาซ่อนพอเสียห้ามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามไปกับสนามโลพี เลือกที่ตายสมสัจใจเชื้อสัจชานขึ้นเขาแลลงทานดังสุสานโลกพี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนา
นี่
ม
จบนะคะจบแล้วพอมันจากเสร็จประตัดเป็นอีกท่อนหนึ่งจบแล้วพี่น้องโอ้มือนี้นะคือจบเพลง
จบ จบ
สุดนางก็ออร่าสีชมพูป้า เตอ
ก็สวยก็อย่างคนสร้างก็เริ่มมีนะ
<laughs> พี่น้องจัดการผักบรรยากาศไว้ซับนี่มาแล้วจะพอกันไล่สดนะพี่น้องอาจสิบ่เกินหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มนี่แหละเพราะว่า เบิ่งในความพร้อมของมุมๆมาพร้อมเพราะว่าอีกอย่างแต่งหน้าให้น้องๆเด็กๆหน่อยพร้อมมันนะ
ตำรวจก็โทรก่อน
เดี๋ยวแต่งหน้าให้น้องเมยสาวหลอยแน่พี่น้อง ใส่สุดไทยเนาะมาแรงเนาะจังไดกันนานๆที่งานปาร์ตี้ของเฮาเนาะพี่น้องแต่กะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมาแรงบางทีกะสัญญาณอินเทอร์เน็ตกะคันมันขาดข้องก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่า
โดยเจ้าค่ะอินเทอร์เน็ตบ่ค่อยดีบ้านเฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
มันบางทีบางอย่างมันก็บ่เอื้ออำนวยเนาะบ้านเฮานะแต่คันมันล่วงไปเลยก็โอเคไปก็ดีไปมันก็ระแวงก็ระแวงที่สุดคือระแวงเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
นี่
ถ้ามันออกไปกับเขามาใหม่เด้อ
ถ้ามันออกไปก็เจ้าอย่าหนีคอยเด้อมันเข้ามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อก็ฝากบรรยากาศไว้สักนี้แหละจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเจ้ามาลาเพิ่นสี
สบายดี
เจ้ามาลาเพิ่นสีไอ้ซ้อมต่ออยู่เพิ่นสิจัดเต็มมื้อนี้เพิ่นว่าสิบ่ยอมเสียเปรียบผู้ใดเพิ่นว่าแล้วก็เพิ่นก็สิบ่ลอยไปตำแตงคือมื้อนั้นน่ะลอยอยู่เบิดคืน
สอง
เอฟ ซี ถามหา
ลูก
<laughs> ลอยไปกอดลูก
เชื่อ
<laughs> สวัสดีจ้า